Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
พี่แล้วผมยังไม่ต้องนั่งต้องนึ่งอะไรป่ะพี่
อะไรนะ
ไม่ต้องนั่งอ่ะผมพาไปดูหน่อยพี่
หมายถึงมาร้านพี่เหรอแต่
ใช่พี่ มานี่พี่พาไปนั่งหน่อยพี่
ไม่ต้องพาอยากนั่งก็นั่งเลยมันตูดใครตูดมันอยู่แล้วนี่
ไม่ใช่โอ้โหนี่นั่งโต๊ะไหนนี่โต๊ะเยอะมากเลย
ทำไม พี่มีให้เลือกสองที่
ตรงไหนครับ
สามที่
ครับผมพี่
ที่แรกตรงนี้
ตรงนี้คือเป็นแบบว่าเคาน์เตอร์
อันนี้ก็นั่ง เคาน์เตอร์แต่บางคนพอนั่งเสร็จแล้วมาเป็นกระจกไง
ครับ อ่าฮะ
ตกใจตัวเอง
ตกใจตัวเอง
ไม่กล้านั่ง
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น
พี่ก็เลยแนะนำว่านั่งยา
นั่งที่พื้น
นี่ก็จะเป็นกันเอง
อ๋อนี่เป็นอีกเบสิก
เป็นง่ายๆเพลินๆอีกที่หนึ่งก็นี่นั่งหน้าร้าน
ครับอีกที่หนึ่งครับพี่ อ๋อ
นี่กำลัง
อันนี้
ต่อเติมอยู่ยังไม่เสร็จ
ต่อเติมอยู่พี่นี่ที่ต่อเติม
อีกสักพัก
มันมีตรงไหนที่ต่อเติมนี่พี่
ออกมากล้องตามออกมากล้องตามออกมา
มีชั้นสองเหรอ
มอสอาจจะงงเอ๊ะมันต่อเติมตรงไหนนี่ครับคุณผู้ชมครับผมจะเสกให้ดูครับ
มี
ไม่รู้อ่ะ
แล้วผมไม่ยืนพิงอย่างนี้ได้
เป็นไง
โอ้โหคลาสสิกมาก
เป็นไง
โอ้โหตาย
แล้วก็นั่ง
ไม่น่าเชื่อเลย
แล้วเดี๋ยวก็จะเพิ่มเก้าอี้อะไรตรงนี้ให้มันแบบว่าเป็นชิลๆนั่งกันสบายๆ
ฮะ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
เหมือนเป็นรั้วไปแล้วก็จะมีน้องหมีเนี่ยเขามานั่งให้ถ่ายรูป
ครับ ครับโอ้โหตายแล้วพี่
ก็อย่างนี้
ผมว่าที่นี่นะคุณผู้ชมคือไม่ได้แบบว่าจี๊ดจนแบบว่านั่นคือรสชาติจะแบบมีกลิ่นคือไม่ได้เพราะคือถ้ามีกลิ่นมากอาจจะกินได้แป๊บเดียวแต่นี่คือได้ตลอด
ไม่เลี่ยนไม่เลี่ยน ใช่ ได้ตลอดได้ตลอดเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นอย่างเงี้ย
นะครับ ไมโล
แล้วไมโลที่เราใช้นะคุณผู้ชมประทานโทษไม่เหมือนใคร
นี่แสดงว่าผมว่าน่าจะมีอีกหลายรสที่แฟนพี่เตรียม
มีเยอะนี่พี่
นี่คือปล่อยของมาแค่นี้ก่อน
ไม่พี่บอกว่าหยุดเถอะหยุดก่อนเพราะว่าพี่เจ็บมือมาก เหนื่อยไม่เป็นไรคุณผู้ชมดูง่ามนิ้วดิตักจนดูดิเป็นรอยช้ำแล้วอะ
อืม
เราก็เลยบอกว่าเอา
อ้อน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 แฟนโอ้โหโอ้โห
ไม่เราก็บอกว่าเอา
โอ้โห
ก็เหมือนมอสใหม่ๆแหละเราก็
แห ม มันก็เป็นทุกคนแหละพี่
คือพี่ก็กำลังบอกว่าคืออย่างนี้คือตอนนี้เนี่ยที่ร้านเนี่ยมีลูกค้าประจำแล้ว
ครับ
เราก็เลยพยายามจะไม่ค่อยเพิ่มรสให้มากกว่านี้เพราะตอนนี้เนี่ยมันก็มีอยู่ประมาณ20กว่ารสแล้ว
ฮะ ครับ
ถือว่าเยอะแล้ว
ซึ่งเหนื่อยนะผมรู้สึกว่าน่าจะเหนื่อยอะ
มันเยอะพอแล้วเราก็เลยคุยกับแฟนว่าหยุดเอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เดือนหนึ่งเพิ่มรสหนึ่งดีกว่า เพราะไม่งั้นมันก็จะไปกันใหญ่แล้วลูกค้าบางทีอย่างเนี้ยล่าสุดเนี่ยลูกค้าก็จะมาตามหาเนี่ยมาตามหาชาเขียวตามหายาคูอย่างเงี้ย เราก็ไม่มีเวลาทำไงเพราะเราก็ออกมาขายกันเกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยของมันก็ขาด
ครับ
มันก็ไม่มีขาย
เชื่อว่าตอนแรกเลยผมแบบผมไม่เชื่อนะว่าพี่จะเปิดร้านไอติมแล้วพอพี่พอมาเห็นกับตาเนี่ยผมรู้สึกแบบ
อึ้งประทับใจในตัวพี่ชายคนนี้มากคือเป็นคนที่แบบน่าเคารพยังไม่เคารพอีกเหรอ
คือ ไม่ ยังพี่ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่คนละเป็นตรงข้ามเลยพี่
ออกคนละส่วนกัน
ไม่ตรงกันข้ามกับที่พี่พูดมาเลย
คืออึ้ง
อึ้งคือบางทีเนี่ยผมจะบอกให้บางทีเนี่ยพวกเราเนี่ยจะเป็นพวกแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนมีกรรมอ่ะพี่
ดูไม่น่าเชื่อถือ
ดูไม่น่าเชื่อถือ เปิดก็ว่าใช้ความเป็นดารามาหรือเปล่าไม่ใช่ผมก็คิดอย่างนี้มาตลอดแต่พอเข้ามาปั๊บเฮ้ยมันไม่ใช่นะมันคือแบบมันทะลุผ่านไปเลยพี่จริงๆครับจริงพี่เฮ้ยผมพูดจากใจจริงนะพี่
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ นี่ไม่ไหวจริง
ผมขอน้อยหนาชิ้นนี้
โอ้ไอ้เลว ไอ้ตลกรับประทาน
ไม่จริงถ้าเกิดว่าคือถ้าเกิดใช้ความตรงนั้นเนี่ยอยู่ไปได้นาน
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เป็นดารานี่เขาบอกสำคัญมากที่สุดเลยนะคือว่าอย่าหลอกลวง
อย่าหลอกลวง
โดยเฉพาะคนที่แรกๆเลยต้องยอมรับว่าคนที่มาอุดหนุนเราแรกๆเนี่ยมักจะเป็นแฟนคลับถูกป่ะเป็นคนที่ชื่นชอบเราโดยตรงยิ่งเงี้ยยิ่งไม่ควรไปหลอกลวงเขาเพราะฉะนั้นคือมันต้องใส่ใจจริงใจกับเขาคือแบบอย่างเงี้ยทำเงี้ยรสชาติก็ต้องชัดเจนถูกต้องราคาประหยัด
อ่าฮะครับ ไม่ควรครับใช่ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพี่ไม่เป็นแฟนกับแฟนพี่เนี่ย
พี่ปุ้ยเนี่ยเหรอ
พี่ปุ้ยเนี่ยคือเขาก็อยู่ของเขาได้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งพี่เนี่ยคือก็เป็นดาราไป
ใช่
มันเขาก็แล้วเขาก็จะรวยของเขาคนเดียว
คือที่มอสพูด
ก็จะไม่มีแบบแฟนมาเกาะมีอะไรแม่ตัวอะไรมาเกาะกินไหมไม่มีไง
คือที่มอสพูดถึงทั้งหมดคือหมายความว่าเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็อยู่ของเขาเองได้
เขาอยู่เขาไม่คือเขาไม่เจอพี่เขาก็อยู่ของเขาได้เพราะเขามีฝีมือ
โดยการทำไอศครีม
ของพี่มีอะไรมั่ง
เอางั้นพี่ถามมอสคำนึงอีกหน่อยไอ้คำว่าเกาะเมียกินจะไปไหนล่ะ
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของร้านนะครับโอ้โหหลายมุมมากพี่
เห็นไหม ถึงร้านจะเล็กแต่มันมีหลายมุม
มันมีหลายมุมนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะนั่งมุมไหน
เนี่ยเห็นไหม ถูกต้องแล้วดีไซน์ไปไงดีไซน์ไปไง
ดีไซน์สุดยอดพี่
หญ้าโดนเพี้ยกินไปไงเก๋ไหม
เอามาแปะอย่างเงี้ยนะ
นี่
ลงทุนมากเลยพี่
อันนี้เป็นสไตล์หญ้าโดนเพี้ยกินไม่มีที่ไหนทำ มีที่นี่
ลักษณะแบบว่าโอ้โห
นะครับแล้วก็เวลากินไอติมที่นี่กินสองรสชาติจะคุ้มมาก
ครับ
แล้วก็มีวิธีกินที่ไม่เหมือนใคร
ยังไงพี่
กินอย่างนี้ครับ
ลูดเข้าไป
จะอร่อยมาก เนี่ยมันจะสองรสชาติปนกันครับเลย
ทำตัวอย่างให้เด็กดูมากเลย พี่ก๊อฟปิดรายการหน่อยพี่วันนี้
ครับก็ยังไงก็ตามนะครับก็ติดตามชมรายการมอสกินซ่านะฮะ
ครับ
ทางช่อง True Vision นะฮะ73 นะครับ
ครับ ศุกร์ 3 ทุ่มครับ
ทุกวันศุกร์ 3 ทุ่ม
ครับ
ตรงมอสกินซ่ารายการเดียวในประเทศไทย
ครับ กินซ่า ครับ
ที่ไม่มีใครเหมือนเพราะพิธีกรหน้าตาดีหล่อเท่หน้าด้านกินฟรีทุกที่
และ
ห้ามพลาดร้านไหนก็ตามถ้ามอสติดต่อไปให้มันไปเถอะ
ให้พี่
มันกินฟรี
แท่งศักดิ์สิทธิ์ยังยอมควักเงินจ่ายผม แต่เอาค่าซิมไปหลายพันเหมือนกัน แต่มอส
จ่ายกันที่ไปบ้าน
ชิมฟรีเสร็จเอากลับบ้านด้วย
passion fruit ดีกว่า
passion fruit ดูมันดิมันรู้สึกอะไรบ้างอะ
ไม่เอา
เสร็จ passion fruit ดีกว่า โอ้ไอ้หน้าด้าน
เอากี่ถ้วย
โอเคครับหมดเวลาแล้ว
สองถ้วยนะ
ไปเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า
ไม่ต้องแพ็ค
ไปรอดูว่ามอสจะพาไปไหนก็เรื่องของ
แฟนชอบกิน passion fruit
ไปดูเองแล้วกันนะ ผมพอละหมดละกำไรนี้
เอา passion fruit 2ถ้วยครับเอาซื้อกลับบ้านครับ
ซื้อกลับบ้านจ่ายกันไหม
จ่ายตังค์ดิ
กี่บาท
ก็ตามนี่เท่าไหร่อ่ะ
แล้วกินไปกี่ลูก
กินไปหลายลูกแล้วไม่อันนี้ไม่ชิมแต่ว่าซื้อไปให้เมีย
ซื้อให้เมีย
ซื้อให้เมียเมียชอบ passion fruit
ซื้อให้เมียไม่ต้องพี่ให้
โอ้โหไม่ต้องอ่ะไม่ต้องนี่เดี๋ยวผมซื้ออันนี้ผมซื้อจริง
ไม่เมียมอสก็เหมือนเมียพี่
เฮ้ย